สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับอย่างก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์ตอนนี้
ค่ะ ซีสช็อกโกแลตซีสใช่ไหมคะก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการดูแลมันอยู่ค่ะก็ไปฉีดยาทุกเดือนค่ะแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสามเดือนก็จะไปอุลตราซาวด์ดูว่ามันยังอยู่ไหมถ้ามันถ้ามันหายไปก็โอเคถ้าไม่หายก็ต้องผ่าตัดค่ะคุณหมอบอกว่ายังไงบ้าง
อืมมันมันเป็นอันตรายมากไหมอะครับ
ตอนนี้ปกติค่ะเพราะว่าฉีดยาทุกเดือนควบคุมมันอยู่ค่ะ
มันเป็น
ของเราเป็นตรงไหน
เยอะไหมครับ
ที่รังไข่ค่ะก็สองก้อนที่เคยบอกไป
อืมมันเป็นอันตรายกับตัวเราเยอะไหมครับ
อืม
อ่าก้อนละสี่เซนค่ะ
ซาร่า
โอ้โห
ค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยแล้วค่ะเพราะว่ามีคุณหมอที่ที่เก่งที่ดูแลซาร่าอยู่ค่ะ
อย่างลิซ่าอะไรเงี้ย
ก็
น้องฟังกับพี่ตอนขยับเข้ามาก็ได้นะ
อืมตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันรักษาอยู่แล้วคุณหมอเขาก็เวลาฉีดยามันก็จะคงสภาพเดิมหรือไม่ก็หายไปก็รอลุ้นค่ะ
ตอนนี้มันเป็นอันตร
เรารู้ว่าหายไปไหมอะไร
ใช่ใช่ถ้าไม่หายก็ต้องเอาออก
แต่ว่าตอนนี้กำลังใจก็ดีขึ้นแล้ว
ดีมากค่ะตอนนี้แค่ worry เรื่องน้ำหนักขึ้นอย่างเดียว
อ๋อ
ขึ้นเยอะเหรอ
แล้วมันกระทบอะไรกับงานเราไหมครับ
<laughs> ไม่กระทบอะไรเลยค่ะตอนนี้ปกติค่ะแค่ต้องควบคุมน้ำหนักให้ดี
แล้วเราเรากังวลในอนาคตไหมคะเกี่ยวกับการมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยมันเราเป็นคนวางไข่
ก็มีคิดคิดบ้างค่ะแต่ว่าคือซ่าให้เวลาให้เวลาการรักษาเนี่ยหกเดือน
อืม
คือไม่อยากไม่อยากถอยนานกว่านี้ค่ะ
กลัวมันจะมีมาเพิ่มไหมครับแบบอย่างเงี้ยคือหลายคนก็แบบมีมาเพิ่ม
ก็ ตอนนี้ไม่น่าจะเพิ่มค่ะเพราะว่าฉีดยาควบคุมมันอยู่
อ๋อ
แสดงว่าเรานอยบ้าง
ก่อนหน้านี้หน่อยนิดหน่อยก็ก็คิดบ้างเพราะมันก็มีผลต่อลูกถ้าเราอยากจะมีในอนาคตอาจจะมียากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ตัดสินใจแล้วว่าจะลองรักษาดูหกเดือน
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะถ้าสมมติเอาออกแล้วจะมีลูกได้ปกติหรือว่าไงรังไข่
ช่วงนี้
อืมมันแล้วแต่คนนะคะแล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยค่ะ ต้องรอดู
ช่วงนี้ก็คือไปหาหมออย่างนี้ประจำเลยไหมครับ
ก็ทุกเดือนค่ะทุกเดือน
อืมทางพี่เอ็มดูแลดีไหมครับ
ดูแลดีค่ะดูแลดีหาข้อมูลให้
พาไปทุก พาพาไปทุกหมอนัด
ก็ตั้งแต่ไปมาก็ไปทุกครั้งค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วเขามีแบบว่าคอยบำรุงอะไรเราเป็นพิเศษไหมครับแบบว่าการกินดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่ ไม่ค่ะเพราะมันมันด้วยที่เป็นมันไม่จำเป็นต้องบำรุงตรงนั้น
แล้วเขามีแบบให้เราแบบหยุดอย่างเงี้ยทำงงทำงานบ้างไหมครับแบบขออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะตอนนี้มันมันถูกดูแลแล้วมันไม่ปวดอะไรแล้ว
อืมเราเคยคุยกับพี่เอ็มไหมครับเกี่ยวกับแบบการเป็นโรคนี้มันแบบมีลูกยากอะไรเงี้ยในอนาคตอย่างเงี้ยพี่เอ็มเขาแบบกังวลไหม
เขาไม่ได้กังวลเขากังวลตัวซาร่าเองเป็นหลักมากกว่าว่าซาร่าจะรู้สึกยังไงหรือว่าการตัดสินใจก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวซาร่าหมดอะไรเงี้ย
อืม ความรักของตอนนี้กี่ปีแล้วครับเหมือนว่าสิบกว่าป่ะครับสิบสอง
สิบกว่าค่ะ
อืม
แต่งงแต่งงานได้ยังไงไหม
เรื่องงาน <laughs> อืมน่าจะไม่รู้ว่าปีปีสองปีค่ะ
แต่คุยกันบ้าง
อืม
เคย
แล้วใช่ไหม
เริ่มมีเกริ่นบ้าง
อืม
ตัวเองพร้อมไหมคะ ค่ะ ตัวเราเองพร้อม อืมก็น่าอีกสักพักหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง
อืมแต่พี่เอ็มก็ พร้อมแล้วเนาะตอนนี้หรือว่าเขาต้องเคลียร์งานก่อน
พี่เอ็มเหรอคะพี่เอ็มเขาก็ เขาก็ทำงานเขาก็ยังอยู่ในช่วงกำลังสนุกกับงานเขาอยู่
มีเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการไหมครับพี่เอ็มอืมแต่เราก็พร้อมเนาะถ้าเกิดอีกสองปีจะมีข่าวดี
No ยังไม่มีค่ะ maybe ค่ะต้องรอดู <laughs> ค่ะขอบคุณมากนะ
โอเค